โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ROM สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับอ่าวันนี้เราจะมาสอน trick ในการหาเงินเล็กๆ น้อยๆนะครับอ่าว่าเราจะมีวิธีการหาเงินอะไรยังไงบ้างนะครับ จริงๆอ่ะคลิปแบบเนี้ยมันไม่สามารถที่จะออกมาเป็นแบบรายวันได้อยู่แล้ว <laughs> ว่าเราจะต้องหาอะไรกันยังไงบ้างแต่คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าผมมี trick อะไร ผมมีอะไรเด็ดๆนะครับอ่าจะเอามาฝากทุกคนแน่นอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องขอแนะนำวิธีหาเงินอย่างแรกกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือนะครับการใช้อ่า Assistant Medal of Honor นะครับนี่มาดูว่าเหรียญตัวนี้นะครับหามาได้ยังไงนะครับอ่าเหรียญตัวนี้นะครับหามาได้จากระบบผู้ช่วยนั่นเองนะครับ คือหนึ่ง quest นะครับเราจะสามารถได้ หกสิบ เหรียญนะครับอ่าจำกัดสัปดาห์ละ พันแปดร้อย เหรียญนะครับโอเคจากนั้นกดรับครับพอกดรับเสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็ไปดูว่าของที่เราสามารถแลกได้นะมีอะไรบ้างนะครับอ่าไปเลยอยู่นะปุ๊บอ่ะ Assistant Medal of Honor นะครับปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะมีของที่แบบสามารถทำปีกแดงได้นะครับอ่าใครที่ยังอ่าทำปีกแดงไม่เสร็จนะครับ นี่มาแลกอะไรตรงนี้นะครับอ่าทำเฟอร์นิเจอร์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราจะมาแลกนะครับ นั่นก็คือ Memory Gem นั่นเอง Memory Gem นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับว่าหนึ่ง quest นะครับ เราทำเราสามารถหาเงินได้ หมื่นสี่พัน โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยง่ายๆนะครับ มันมี quest อะไรที่แบบเราสามารถทำได้เราก็ทำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่า คุณซื้อ Memory Gem มาปั๊บใช่ปะเห็นปะเนี่ยผมขายไปแล้วสิบอัน โอ้โห ตอนนี้รับเงินกันแบบอย่างหนักหน่วง <laughs> โอเค อ่ะ ผมซื้อ อ่ะ ผมก็รับมาปั๊บ รับเงินมา นี่อย่างนี้เดี๋ยวดูก่อน โอเคผมยังขายของไม่เสร็จ โอเค จากนั้นวิธีการหาเงินอย่างที่สองนะครับอ่าหาเงินยังไงดี หาเงินยังไงดีนะครับ อ่า หาเงินยังไงดี นั่นก็คือร้านค้าแห่งความโชคดีนะครับ อ่า คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยจะมีการสุ่มร้านค้าแห่งความโชคดีเนี่ย อ่า แตกต่างกันออกไปใช่ไหม คุณก็มาดูกันว่า เอ้ย ร้านค้าของคุณเนี่ยวันนี้นะครับ เขามีอะไรมาให้เราซื้อนะครับ อ่า คุณมาตรงนี้ปึ๊บตรงนี้ เฮ้ย เอาเลยโอ้ <laughs> อะไรของฉันเนี่ย อ่ะ โอเค เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านค้าโชคดีปั๊บ อ่า ดูซิว่ามีอะไรนะเห็นปะผมมี Memory Gem อีกแล้ว อ่าปึ๊บ อ่า ผมก็ใช้แต้มเนี่ย อ่า ส่วนแต้มพวกโพลิ่ง แต้มเอเดนเนี่ย แต้มอีเดนเนี่ย มันได้มาจากการเปิดกอง มันได้มาจากการทำ quest ทั่วไปนะครับ ใน อ่า พวก อ่า quest พวกอ่า หนึ่งจุดศูนย์ พวกอะไรเงี้ยอ่าพวก quest ทั่วไปเลยนะครับก็ถ้าสมมติว่าคุณทำเสร็จแล้วคุณก็สามารถใช้แต้มนี้มาซื้อได้นะครับ อ่ะโอเค อ่า อันต่อไปนะครับที่เราสามารถหาเงินได้นะครับ โอเคปึ๊บเราไปที่ Gingerbeard City นะครับ Gingerbeard City อ่ะเลย ปึ๊บ พอเราวาร์ปไปปุ๊บใช่ไหม <coughs> จริงๆอ่ะวิธีการไป Gingerbeard City นะครับไปที่อาเดบารันนะครับไปที่มุมซ้ายบนนะครับมันจะมีซานตาคลอสนะครับอ่าถามว่าเอ้ยคุณต้องการไป Gingerbeard City ไหมมันจะเขียนเลยว่า Gingerbeard City อ่ะนะคุณขึ้นมาข้างบน อ่าขึ้นมาข้างบน Gingerbread Gingerbread อ่า อันนี้นะครับอู้เดี๋ยวนะผม เอ้ากดผิดโทษที อ่า มาตรงนี้ อ่าคุณเดินไปนะครับเดินไปก่อนเดินไปก่อนอ่า เดี๋ยวผมให้อาหารน้องก่อนผมลืมผมลืมผมลืมให้อาหารน้องไปเลยเนี่ย อ่าสักครู่เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับให้อาหารน้องก่อนนะครับตรงนี้ระวังนะครับ monster มันจะเป็นพวกตีก่อนนะครับยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ขออนุญาตอันนี้อันนี้ไม่ต้องทำตามนะ อันนี้ให้อาหารเลี้ยงนะอันนี้เป็นวิธีที่ เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมอ่าว่าวิธีการเพิ่มความสัมพันธ์ของสัตว์เลี้ยงเป็นยังไงอ่า ก็ลูบหนึ่งครั้ง ลูบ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 สักครู่นะครับหนึ่งนะ เขียวยัง เขียวยังเขียวยังอ่าเขียวแล้วปุ๊บ โอเคกันให้อาหารเรามีอะไรให้บ้างโอ้ขยะเยอะเลย ไป ไปสามอัน อ่าอันนี้ไม่แพงเอาไป เอาไประบายช่องซะหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ระบายออกระบายออกไป มีอะไร มีอะไรไหมอันนี้น่าจะโอเค กล้วย อันนี้น่าจะแพง จะไม่ได้ โอเค อ่ะโอเคให้ไปละสิบอันโอเคทีนี้คุณมาตรงนี้ ปึ๊บไปที่มุมขวาล่างครับนี่เราจะไปดูกันว่า อ่าวิธีการปลด Greed Shop นะครับนั้นทำยังไง Greed Shop นะครับคือเป็น shop ที่เราจะมันจะสุ่มออกมาเว้ยว่าอ่า วันนี้ คุณจะซื้ออะไรได้นะครับอ่าโดยที่การซื้อเนี่ยคุณจะต้องใช้อ่า คุณจะต้องใช้ shard อ่าคุณจะต้องใช้ shard ในการซื้อซึ่ง shard เห็นป่ะเนี่ย นะ Edelweiss เห็นไหมอ่ามันจะ ใช้กี่อันไม่รู้แล้วแต่มันจะเรียกนะครับ จริงๆวิธีการตีนะครับปลดล็อก Gift Shop นะครับ มันจะมีพวก misc case ตัวเล็กๆนะครับ เป็นกล่องของขวัญตัวเล็กๆนะครับ อยู่นี้คุณตีไปเรื่อยๆ คุณตีเนี่ยมันจะเป็นกล่องของขวัญที่เล็กกว่านี้พอคุณตีไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีคำว่า Greed Shop ได้ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ อ่า อยู่ตรงมุมซ้าย จากนั้นครับวิธีการหา Greed Shop นะ คุณมาตรงนี้ <coughs> อย่าลืมอัพ อัพไอ้กล้องของเราเป็น polling selfie stick ด้วยนะครับ <coughs> เพิ่มระยะในการส่อง เห็นป่ะ อย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าเรายังไม่เห็น Greed Shop เห็นป่ะ เมื่อกี้คือ Greed Shop Greed Shop อ่ะมันจะมันจะสุ่ม โอ้ย มันจะสุ่ม อ่าเขาเรียกว่าที่เกิด อ่า มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ทุกครั้ง คือมันจะอยู่ตาม map นี่แหละ แต่วิธีการหานั้นง่ายมากครับ อ่า ง่ายง่ายนะครับ อันนี้ไม่ต้องเข้า warp เหมือนผมนะ <laughs> ที่ผมเดินเข้า warp เอง โอเค คุณมาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะครับ เปิบกดตรงนี้ กล้องถ่ายรูป selfie stick ป้าบยืดออกไปเปิบเป็นปาคุณก็มองหาเลยเอ้ย gift shop มันอยู่ตรงไหน ปกติถ้ามันจะอยู่จะอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆมุมๆเนี่ยสี่มุมเนี่ย Greed Shop อยู่ไหน Greed Shop อยู่ไหนอะไรอย่างงี้ อ่าพอสมมุติว่าเราเจอ Greed Shop แล้วปุ๊บอ่ะเราก็เข้าไปดูว่าเอ้ย Greed Shop วันนี้เรามีอะไรบ้าง อ่า อันนี้ทำได้ทุกวันนะครับ อ่า นี่ Greed Shop ดูสิมีอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่นของผมเนี่ยเห็นไหมผมซื้อไปแล้วปั๊บคริสต์มาสนะครับ X Well นะครับ อ่า เราซื้อไปแล้ว เห็นปะอันนึงมันก็สามหมื่นห้าถ้าซื้อแหละมันก็ใช้เงินแค่สามพันห้าแล้วก็เกล็ดหิมะสิบเกล็ดนะครับ อันนึงเนี่ยเราสามารถผมถ้าจำผมจำไม่ผิดเราซื้อได้อย่างละห้าอันมั้งห้าถึงสิบอันเออนั่นแหละก็เรามาดูแล้วกันครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับพอสมมุติว่าแบบเราได้ของได้อะไรปุ๊บเราก็เอาไปขายครับพอเราไปขายปุ๊บเราก็ได้ตังค์ใช่ไหม ง่ายมากเลย จริงๆอ่ะถ้าวิธีเนี้ยผมแนะนำให้เป็น stamina เหลืองก็ได้นะ stamina เหลืองนะครับ เอามาตีหาเงินตรงนี้นะครับ หาเกล็ดหิมะปุ๊บพอได้เกล็ดหิมะปุ๊บก็ไปนั่นแหละทำ Greed Shop นะครับ อ่ะนี้เราไปดูกันว่าวันนี้ผมไปทำ quest มาผมขายไปเท่าไหร่อะไรยังไง นี่ดูผมดองแต้มไว้แล้วผมเอามาขายงี้ นี่เอามาขายงี้เออเนี่ยผมเก็บไปทั้งหมดร้อยห้าสิบอันร้อยห้าสิบเพราะว่าผมเพิ่งขายไปเมื่อกี้สิบอันนะครับ ก็เนี่ยได้ตังค์ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ อย่างนี้มาเสิร์ฟอีกนะครับ รับรองว่าแน่นอนว่าผมเอามาลงแน่นอนไม่กักอยู่แล้วนะครับ ก็แบ่งๆกันรวยไปนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ